วันนี้ช่างกี้จะพาเพื่อนๆมากินต้มเส้นที่ทำได้ง่ายและก็อร่อยค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่างกี้พาทำนะคะวันนี้ช่างไม่ได้พาเพื่อนๆทำเกี่ยวกับวิธีการซ่อมเสื้อผ้าหรือว่าเย็บผ้าใดๆนะคะแต่ว่าจะพาเพื่อนๆมาต้มเส้นกินนี่เองค่ะ
ต้มเส้นหรือว่าต้มวุ้นเส้นนะคะทำได้ง่ายๆสไตล์ช่างกี้พาทำค่ะเราจะซื้อเป็นเกาเหลามานะคะเพื่อเอาน้ำซุปแล้วก็มีเนื้อไก่ผักมาเรียบร้อยแล้วกลับมาถึงบ้านแค่ต้มน้ำให้เดือดค่ะใส่วุ้นเส้นลงไปแล้วก็เครื่องปรุงที่ให้มาเนาะต้มวุ้นเส้นพร้อมเครื่องไปสักพักนะคะให้วุ้นเส้นสุกเราก็พร้อมที่จะเสิร์ฟได้เลยต้มสุกแล้วตักใส่ชามพร้อมเสิร์ฟนะคะเพื่อนๆเป็นยังไงคะน่ารับประทานไหมต้มเส้นเครื่องแน่นแบบนี้ทำง่ายจริงๆใช่ไหมล่ะเห็นไหมคะเพื่อนๆง่ายๆเองค่ะแค่เราซื้อเกาเหลามาเนาะสาเหตุที่ช่างกี้ซื้อเป็นเกาเหลามานะคะเพราะว่ากินอยู่คนเดียวค่ะทำงานอยู่ที่บ้านคนเดียวเนาะกลางวันไม่มีใครอยู่บ้านนะคะก็ต้องหาอะไรมาทานเองคนเดียวเนาะก็ทำง่ายๆค่ะเพื่อนๆตอนแรกที่ลงมือทำคิดว่าไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะเพื่อนๆแต่พอทำเสร็จเรียบร้อยออกมาแล้วเต็มชามเลยค่ะตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะชิมแล้วนะคะเพื่อนๆร้อนๆแบบนี้เลยเนาะหืมชอบเลยค่ะชอบแบบทานเป็นก๋วยเตี๋ยวหรือเป็นต้มเส้นแบบนี้ค่ะสดร้อนๆเนาะสะใจค่ะชอบชอบกินอะไรที่มันเป็นน้ำๆแบบนี้ค่ะเพื่อนๆสดร้อนๆค่ะคล่องคอดีเนาะส่วนรสชาตินะคะไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยค่ะเพราะว่าน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเจ้านี้อร่อยอยู่แล้วค่ะเพื่อนๆผักเราก็มีพร้อมแล้วเนาะเราไม่ต้องมาปรุงแต่งอะไรเพิ่มเลยค่ะลูกชิ้นก็มีไก่ฉีกก็มาครบสูตรเลยค่ะเพื่อนๆซดน้ำไปก็แบบอร่อยอร่อยมากค่ะเพื่อนๆจ๋ากินไปก็ต้องเป่าไปนะคะเพื่อนๆเพราะว่าร้อนมากแต่ก็ชอบค่ะลองชิมลูกชิ้นดูนะคะว่าลูกชิ้นเป็นอย่างไรบ้างลูกชิ้นเจ้านี้เขาใช้ได้เลยค่ะรสชาติดีเลยอร่อยค่ะโดยรวมแล้วน้ำซุปเจ้านี้ก็อร่อยก๋วยเตี๋ยวอร่อยแล้วก็ยิ่งเรามาดัดแปลงทำเป็นต้มวุ้นเส้นแบบนี้นะคะเพื่อนๆถูกใจไปอีกกินไปก็แบบ ถูกใจค่ะเพื่อนๆจ๋ากินใหญ่เลยเนาะกินคนเดียวด้วยค่ะวุ้นเส้นก็เหนียวนุ่มอร่อยเพื่อนๆที่ชื่นชอบเมนูแบบนี้อย่างช่างกี้นะคะลองไปซื้อเป็นเกาเหลานะคะแล้วก็มาต้มใส่วุ้นเส้นแบบนี้ได้เลยค่ะช่างก็กินไปอย่างอร่อยเลยนะคะเพื่อนๆสมใจอยากจริงๆค่ะเมนูนี้เพื่อนๆคนไหนที่ชอบกินเป็นผักสดนะคะเตรียมผักสดเอาไว้มากินแกล้มด้วยก็ได้ค่ะแต่สำหรับช่างโอ้โหแค่นี้ก็เต็มชามแล้วค่ะเพราะว่าผักเขาก็มีทั้งถั่วงอกทั้งกะหล่ำมาแล้วเนาะเกาเหลาที่ซื้อมาก็เป็นเกาเหลาไก่นะคะแม่ค้าก็จะมีการแถมมะระมาให้ด้วยค่ะอันนี้ก็ของชอบอีกแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าสมฉายาช่างเย็บผ้าสายกินนะคะกินได้ทุกอย่างอร่อยทุกอย่างเลยจริงๆค่ะเพื่อนๆคนไหนที่ดูคลิปนี้แล้วนะคะถ้าหิวหิวไม่รู้ว่าจะกินเมนูอะไรดีนะคะก็ทำแบบช่างกี้ได้เลยนะคะเพื่อนๆได้กินเมนูที่เราชื่นชอบและอร่อยแบบนี้ค่ะเพื่อนๆกินอิ่มแล้วก็ทำให้เรามีเรี่ยวมีแรงทำงานเย็บเสื้อผ้าให้ลูกค้าต่อไปขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะคลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ไม่ได้ทำเกี่ยวกับการเย็บเสื้อผ้าเนาะแต่ว่าเป็นเรื่องของสายกินค่ะสมฉายาช่างเย็บผ้าสายกินค่ะยังไงแล้วช่างขออนุญาตในการรับประทานต้มเส้นชามนี้ให้หมดก่อนนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมค่ะ